สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ม.อุบลนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่สะพานแดงนะครับ พื้นที่ 70 ไร่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับความสำเร็จในเรื่องของการออกแบบ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร สถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ อาจารย์ยงบุญอารีครับ อยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับอาจารย์ยงครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตมาพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับอาจารย์เดี๋ยวก่อนจะมาพูดถึงสะพานที่เห็นตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นอาจารย์ขยับมาเล็กน้อยครับครับผม เป็นยังไงหลักสูตรเราอาจารย์ในส่วนของความเข้มข้นการเรียนการสอนครับ
ครับ
ให้กับนักศึกษาครับ
ตอนนี้หลักสูตรก็ปรับปรุงหลักสูตรไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะให้มันสัมพันธ์กันกับ การเปลี่ยนแปลงของโลกเนาะนะแล้วก็ใส่ความเป็นดิจิตอลอะไรเข้าไปมากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับยังเข้มข้นเหมือนนักศึกษาก็ตอนนี้ก็40-50 คนทุกปี
ครับ
นะครับ
ก็ตามเป้าที่กำหนดไว้
ตามเป้าเกินเป้าครับ
เกินเป้านะครับ
ครับเราก็พยายามจะเข้มข้นเพื่อที่จะให้ได้ตามเป้านะฮะ คือปรัชญาของหลักสูตรเราเนี่ยเราอยากให้ นักศึกษาจบมาแล้วมาทำงานอยู่ในท้องถิ่นอย่างเงี้ย ก็ได้ตามเป้าเพราะว่า ประมาณสัก 70-80% ทำงานอยู่ในอุบล
ครับ
ครับผม
นั่นก็คือในส่วนของการผลิตบัณฑิตนะครับ
ครับผม
ส่วนผลงานอาจารย์นะครับ นอกเหนือจากการทำหน้าที่ในด้านของการสอนนะครับ ตอนนี้ก็มีผลงานที่เรียกว่าโดดเด่น นะครับ ในเรื่องของการออกแบบที่เห็นตรงนี้ก็คือสะพานนะครับ สะพานแนวความคิดหรือว่า ดำริของผู้บริหารต้องการ สร้าง ยังไงภูมิทัศน์หรือยังไงครับ ข้อมูลตรงนี้ก่อนที่จะมาถึงอาจารย์
คือ จริงๆโครงการนี้เรามองไว้นานแล้วนะฮะคุยกับทางผู้บริหารโดยเฉพาะอย่างอาจารย์กฤษศรีวรมาศเนี่ย
ครับ
ครับท่านก็มองเห็น vision เดียวกับเราว่า พื้นที่ตรงนี้มันสวยงามนะมันสวยแต่ว่า ปัญหาของมันคืออะไรหนึ่งมันสวยแต่ทำไมไม่มีคนเข้ามาใช้งานมัน
ครับ
หรือว่า มันสวยนะแต่ว่า มันยังขาดอะไรบางอย่างที่จะดึงดูดให้คนเข้ามา แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆเช่นความมืดมันอาจจะมืดคนก็เลยไม่เข้ามามันอาจจะไม่มีอะไรน่าสนใจคนก็เลยไม่เข้ามานะฮะแล้วก็เลยมานั่งตีโจทย์กันว่าเราจะจัดการพื้นที่ตรงนี้ยังไงนะฮะโดยทีมงานของเราแล้วก็ทีมงานของกองกายด้วย
ครับ
แล้วก็ ทางผู้บริหารด้วยซึ่งผู้บริหารก็สนับสนุนเต็มที่นะครับให้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้สำหรับเฟสแรกก็ มีงบประมาณก้อนหนึ่งมานะฮะเราก็มาคิดว่าจะทำอะไร ตัวสะพานนี่จริงๆร่างไว้นานแล้ว นะฮะ ก็คุยกับทางวิศวกร
ครับ
เพราะว่าระยะทางของสะพานมันค่อนข้างไกล
ความห่างประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 30 เมตร
30 เมตร
30 เมตรครับ
ก็ต้องตั้งโจทย์ไว้เลยต้องทำสะพานจุดนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อ่า
ก็คือจุดนี้เป็นจุดที่สั้นที่สุดของพื้นที่นี้พื้นที่นี้
อืม ครับ
ก็เลย ออกแบบสะพานมาเป็นตัวอย่าง 3-4 ตัวอย่าง
ครับ
นะฮะจริงๆงานนี้มันโชคดีหลายอย่าง โชคดีตั้งแต่ตอนเราเลือกแบบเนี่ยคือ สะพานอันแรกที่เราทำมันสูงมากนะฮะสูงขึ้นไปเกือบ3 เท่าของสะพานตัวนี้
โอ
นะครับ
้
ถามว่าในทางวิศวกรรมทำได้ไหมทำได้ในแง่งบประมาณทำได้ไหมก็สามารถทำได้แหละเราก็เพิ่มงบประมาณเข้าไปแต่ว่าถ้ามันสูงกว่านี้นะครับ
อืม
มันจะไม่สวยอย่างเงี้ยในความคิดของผมนะ
ครับ
คือถ้าเราเลือกแบบชุดนั้นเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่ามันทำลายสภาพแวดล้อมที่มันดีอยู่แล้ว
อืม
แต่คือสภาพแวดล้อมมันเหมือนตรงนี้นะฮะมันเหมือนกับ ผู้หญิง
อืม
หน้าตาดีๆคนหนึ่งอะ
ครับ
แล้วเราบางทีเราแค่ทาปาก ก็สวยแล้วแค่นั้นเองอะทาปากสีแดงสวยเลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำปรุงแต่งอะไรมากมายเพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันก็จะลิเก
โอ้ ครับ ก็แสดงว่าเราได้ออกแบบมานี่เราก็ต้อง มองทุกมิติใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
มองอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ
ใช่ฮะเรา
เงาสะท้อนน้ำ
ก็มองทุกด้านครับ
อ่า
แม้แต่ว่าตอนที่เขาเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เรามามองด้านนี้ตอนเช้าปรากฏว่า สีแดงเนี่ยมัน drop ลง
โอ้แต่ละช่วงเวลานี้สีจะต่างกัน
ใช่ฮะสีแดงมันจะ drop ลง
ช่วงไหนสียังไงบ้าง
ถ้าเช้าพระอาทิตย์ก็จะขึ้นด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ด้านตะวันออกเนี่ย ช่วงเช้านี่ สีก็จะสดกว่า
โอ
นะฮะแต่พอเป็นเย็นเนี่ยถ้าเราไปดูฝั่งนู้นเนี่ย
้ อืม
สีจะ drop ลง
ครับ
นะครับ
อ๋อแสดงว่าแต่ละห่วงนี้แตกต่างกันมาก
ใช่ครับแล้วก็แต่ละฤดูด้วยนะครับแต่ละฤดูก็จะแตกต่างกัน
แล้วก็
ในงาน landscape ขึ้นนอกจากตัวนี้เนี่ยเราจะมีงาน landscape ซึ่งจริงๆยังไม่เสร็จนะครับยังมีอีกหลายจุดที่เราจะต้องทำเพิ่มในเฟสถัดไปเราก็คงจะลงต้นไม้เพิ่มแล้วก็มีการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆนะตอนนี้เราจะเห็นว่า มีนักศึกษามานั่งปิกนิกอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนไม่มีนะฮะก่อนที่จะมีเนี่ย
อ่า
มันก็จะมีจุดที่นักศึกษาชอบไปนั่งเช่นตรงเนินตรงนู้นหรือว่าเนินบริเวณนี้นะครับ
อ่าฮะ ก็ตอนนี้เห็นช่วงเย็น มานักศึกษามานั่งมาถ่ายภาพตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาดูในส่วนของวัสดุบ้างตรงนี้ที่มองเห็นตรงนี้เป็น
ใช่ครับ อ๋อ อันนี้เป็นตะแกรงเหล็กฉีกครับ
ตะแกรงเหล็ก
ครับ
มีความทน
ทนครับ
อ่า
ทนแล้วก็
ทำไมถึงต้องเป็นตะแกรงทำไมไม่เป็นทึบ
มันเป็นสเปคสำหรับทำพื้นนะฮะ
ยังไงครับ
คือตะแกรงเหล็กฉีกมันจะมีสเปคที่บางกว่านี้ที่ใช้สำหรับทำผนัง
อ่า
หรือว่าสเปคสำหรับทำฝ้าเพดานก็มี
ไม่เราต้องการมองให้มองเห็นข้างล่าง
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
คือ ไอเดียซึ่งจริงๆนี้เป็นไอเดียของทีมนะครับเป็นไอเดียของ ทางอาจารย์กฤษเนี่ย
อืม
หนึ่งก็คืออยากจะให้ทางเดินมันสูงขึ้นมา
ครับ
คือถ้าเราทำในระนาบเดียวกันกับพื้นเนี่ยมัน ก็ อาจจะดู
อืม
รู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้น
ครับ
ครับคือเมื่อมาที่เนี่ยเราอยากให้รู้สึกว่าโอเคมันดูตื่นเต้นนะเหมือนเวลาเราไปต่างประเทศแล้วไปเดินอยู่บนสะพานกระจกอะไรพวกนี้
อืม
ก็คือมันก็ยกสูงขึ้นมาจากระดับพื้นปกติ3 เมตรนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรสกายวอล์ก
บริเวณที่เราอยู่ ใช่ฮะใช่ฮะสกายวอล์กเวลาเราไปต่างประเทศหรือว่าเราไป
อ่า
อย่างเช่น เขื่อนอย่างเงี้ยเขื่อนตอนนี้เขาก็ทำสกายวอล์กขึ้นมานะครับ
ครับ อาจารย์ยงนี่เรามายืนอยู่จุดสูงสุดของสะพานแล้วมองออกไปเป็นไงเหมือนกับ
จุดสูงสุดใช่ แล้วเราเห็นมันโล่งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้าเราทำต่ำเนี่ยทำที่ประมาณ3 เมตรจากระดับเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่โล่งขนาดนี้
อ่า เห็นมุมโน้นอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งไหม landscape
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในโครงการเนี่ยครับในงบประมาณก้อนแรก
ที่ทำน้ำพุ โอ้
แต่ในอนาคต เชื่อว่าจะมี การเพิ่มงบประมาณเข้าไปเพื่อที่จะพัฒนาอย่างเช่นตัวอัฒจันทร์ตรงนั้นนะครับหรือว่า
อืม ครับ
บริเวณพวกศาลาพวกนี้ที่เรายังไม่ได้ซ่อม
ครับ
นะครับ
อาจารย์ยงรู้สึกไงบ้างเห็นบรรยากาศช่วงเย็นหรือว่าทุกช่วง มีเด็กมาสนใจถ่ายภาพแต่ก่อนเดิมทีไม่มีนะ
ไม่มีครับเมื่อก่อนก็จะเป็นจริงๆมันเป็นที่ที่ดีนะคือเราขับรถเข้าคณะทุกวันเลยเราก็เห็นว่า
อืม
ตรงนี้มันสวยนะ แล้วก็ทุกฤดูเลยนะฮะช่วงที่น้ำมันลงมันก็จะสวยในแบบของมันช่วงที่น้ำขึ้นมันก็จะสวยในแบบของมัน
อืม อืม
เราก็คุยกับทางผู้บริหารน่ะ
ครับ
ว่าแบบ ตรงนี้มันน่าจะทำอะไรนะ
ครับ
ซึ่งท่านก็เห็นด้วยนะฮะว่าน่าจะทำอะไรแล้วก็ คิดว่า ถ้ามีงบก็เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ
อืม
ก็เลยลองทำครั้งแรกแล้วก็โชคดีมากว่าทำแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
คนใช้งานเนี่ยจะชอบ
อ่า
นักศึกษาก็ชอบมาดูแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ
ช่วงค่ำคืนอาจารย์ได้ผ่านมาดูบ้างไหม
อ๋อสวยมากเลยครับช่วงกลางคืน
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้มันสว่างกว่านี้อยู่
ครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางวิ่งเพราะว่ายังมืดเกินไปนะครับแล้วก็
อ๋อ
พวกห้องน้ำหรือแม้แต่จุดที่เป็น
อ่า
ศาลาพักเพราะว่ากลางวันนี่จะมีเด็กๆมานั่ง นะฮะมานั่ง
พูดง่ายๆตรงนี้นะ
ครับ
หนึ่งศาลาแปดเหลี่ยมนี้ก็มีเด็กนั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงริมสระน้ำก็มีเด็กมานั่งปูเสื่อนั่งกัน
ก็มีปูเสื่อนั่งกัน ครับ บางทีเขาไปซื้ออาหารมาจากโรงอาหารแล้วมานั่งกินอยู่นี่ก็มี
เฮ้ยบรรยากาศแบบนี้หายากนะ
ครับก็ เราก็จะ จริงๆมันมีหลายไอเดียนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็กำลังตกผลึกอยู่นะครับไอเดียแต่ละคนที่เสนอมาแล้วก็โอเคอันไหนทำได้อันไหนเป็น
อืม
priority แรกอะไรเป็นตัวถัดไปที่เราจะทำอะไรเงี้ย
อ่ะในช่วงท้ายก็แล้วกันผลงานของ
ครับ
ศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ตอนนี้นะครับสะพานแดงนี่โดดเด่นมากนะครับแล้วก็มีโรงอาหารใช่ไหม
ครับ
โรงอาหารนี่ก็สวยงามอาจารย์ท่านอื่นล่ะครับมีส่วนไหนอีก
อย่างอาจารย์บีมก็ทำตัว outlet เนาะ
เอาเลด
ที่หน้ามหาลัย
อ๋อด้านการออกแบบ
นะครับอาจารย์บีมก็เป็นคนออกแบบแต่จริงๆจริงๆงานที่ขึ้นมา
อืม ก็
ปัจจุบันนะครับ
อืม
ก็ บางส่วนเนี่ยก็เป็นงานที่มาจากคณะเรานะครับอาจจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่โอเคเรา
ครับ
สนับสนุนกับทางกองกายภาพ เพราะว่าคือกองกายภาพเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาให้งบประมาณเกี่ยวกับการวิจัย
ครับ
พื้นที่ตรงนี้มา หมายถึงว่าวิจัยผังแม่บทดิจิทัลเนี่ยนะครับแล้วก็ จากงบตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปจ้าง นักศึกษาจ้างผู้ช่วยวิจัยมาช่วย
อืม
มันก็เกิดทีมขึ้นมานะครับ
ครับ
ทีมนี้ก็ช่วยทำงานมา ประมาณสักปีหนึ่งแล้ว
ต้องติดตามนะครับ
ครับต้องติดตามครับจะมีงานออกมาเรื่อยๆ
วันนี้ต้องขอบคุณ อาจารย์ยงนะครับมาให้ข้อมูลกับเรารวมถึงเป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมผลักดันให้เกิดความสวยงามความสมบูรณ์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ขอบคุณอาจารย์ที่นำชมนะครับแนะนำในสถานที่สะพานแดงตรงนี้นะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมขออนุญาตมาสัมภาษณ์พูดคุยครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ยงบุญอารีนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรสถาปัตยกรรมคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับที่นี่ม.อุบลลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ